อ่าครับ สวัสดีอีกครั้งครับกับ Sakatsuku Shoot โอเคถูกด้านนะ เปิดกันต่อเลยดีกว่า กี่ตัวดีรอบนี้ครับ ร้อยตัวนะ สิบครั้ง นี่คือการเปิดเฟรนกัชชานะครับสำหรับใครที่ อยากจะลอง เกมเกี่ยวกับฟุตบอลที่มีการจัดแผน มีอีเวนต์มีค่อนข้างจะแจกดีนะ เนี่ยทีมผมก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็มีนี่แหละครับ เปิด Friend Point แล้วมีโอกาสได้สูงสุดที่ห้าดาว แต่ทั่วไปก็คือ ก็สูงสุดแหละครับที่ แจกได้ที่ ออกจากกัชชาออกจากอะไรนี่ก็สูงสุดแค่ห้าดาวครับ แต่ก็ อีโว ขึ้นหกดาวได้ ก็ถือว่าแจก แจกห้าดาวเลยแจกสูงสุดที่แจกได้เลย สุดยอดมาก กลัวลมเข้ามาจังเลย โอเค เริ่มเลยดีกว่า สำหรับคนเริ่มเล่นใหม่ครับ สักครู่ อาเมาส์อยู่ไหนวะ เมาส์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  อ่ะครับมาแล้ว ไปขยับพัดลม ให้มันไม่พัดเข้าใหม่ โอเคครับ ทัช เฮ้ย เป็นอะไรของมันวะ เออ วันนี้มันก็เสียงช็อตๆอยู่นะ โอเคครับ ตัวแรก สี่ดาว เราจะดูแต่สี่ดาวกับห้าดาวนะ ไม่แล้ววะ พอแล้วพอสามดาวเปลี่ยน <laughs> ไม่ได้รังเกียจนะ จูสเปรอสซี่ แต่นักเตะรุ่นเก่าผมพอรู้จักหน่อย รุ่นใหม่ไม่ค่อยตาม โอ้ลูกยิงปืนใหญ่ครับ สกิลคุ้นๆ เนี่ยใครเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ เชิญเลยครับ โอ้ปืนใหญ่แล้ววะ อ้าวตัวเดิมอ่ะ อ๋อลืมกด next โง่ยังไงไม่รู้ โยนให้พาสามเท่าครับ เฮเลล่า เสียงมันขึ้นขึ้นลงลงนะ ไม่รู้มันเป็นบั๊กอะไร บางทีเล่นๆอยู่เสียงมันแบบ อัพตัวเองขึ้นมาเฉยเลย ดังขึ้นมาเอง มาดูที่ เบอร์นาร์ด พยายามไม่ที่ครับ จะลองเล่นก็ได้ก็ช่วงนี้แหละ ที่แบบแจก แจกกันห้าดาวนะเว้ย <laughs> ก่อนหน้านี้ก็มีอะไรที่ผมตั้งตัวได้ก็ไอ้นั่น ตอบแบบสอบถามแล้วได้ตั๋วครับ โอ้โห ยิ้มเลย ตั๋วห้าดาวการันตีอะ โคลชินี่ ทองอีก มาต้าวะ พอได้แล้ว ดูแค่สี่ดาวกับห้าดาวนะ อ่ะดูตัวนี้หน่อย โอ้ยมีประกันดาวสุดท้ายด้วยเหรอ โอ้โห แม่จะดาวเยอะกว่านี้จะเลี้ยงนะเนี่ย ถ้าแค่สามดาวนี้ก็ กินดีกว่า โอ้แต่บางที ถ้าไประดับสูงๆบางทีเกาะเราไม่แตกหรอกครับ เห็นพลังเขาแล้วก็ โอ้โห แปดเก้าพันอะเอาไม่ลง ช่วงนี้โดนอยู่ไงเพิ่งผ่านบอลถ้วยไปสะสมแต้มบอลถ้วยกัน ชื่ออินเตอร์นี่แปลกๆไม่เข้าใจยิงอัดประตูเพิ่มเล็กน้อยน่าเกลียดจัง เอ้ยมันเนี่ยเป็นอะไรวะ มันชาร์จไฟไปด้วยไงไม่เข้าใจมันจะชาร์จไฟทำไมวะ ไม่รู้ปิดได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลิงก์แบบ Wi-Fi ละมั้ง โอ้โหดังตูมเลยบัลโลเตลลี่ เกินจะยั้งครับ คือยั้งแม่งไม่อยู่แล้ว <laughs> Let it go ปล่อยมันไปโลกยิงสุดฟิตครับโอ้ยนักเตะฟิตมากเพิ่มการเจมตัวได้มากใช้ได้ครับ ผมมี skill เพิ่มฟิตอยู่อยู่อยู่แล้วล่ะมีอะไรวะ ไอที่ เล่นเล่นกับเมียเพื่อนอ่ะจอห์นเทอร์รี่เออ <laughs> เป็นฉายาที่ยอดเยี่ยมจริงบัลโลเตลลี่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ ขออีกตุ้มดิ อ้าวกดไม่ไป โอเคเอ้ยออกดีเว้ย ลูกส่งตัดหลังแบ็คครับบุกซ้ายบุกขวาสร้าง damage มากโอเค damage มากเนี่ยคือเหมือนเจาะเกาะเขาแหละ เห็นก็ว่าถ้าเกาะมันลดเยอะๆใช่ป่ะ เกาะมันหายเกาะมันแตกอะ เราก็โอกาสยิงเข้าได้มากขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะโกนติด skill ทุกทีอะ <laughs> แหมเกาะแตกทีไรเสียบอลทุกทีอะ ทุกทีจริงๆนะ บางทีก็หลอนเลยรีบยิงก่อนให้เกาะมันแตก โหนี่ผมต้องไล่ดูทีละตัวเลยใช่ไหมเนี่ยสามดาวเนี่ย ที่เก็บก็เต็มแล้วพูดตรงๆเลย ตรงนี้ตำแหน่งดีก็ดูหน่อยสิ ลูกโยนทะลุกลางช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจาะกลางแล้วครับขี้เกียจกด กดตั้งรับอย่างเดียวพอ ขยับเปลี่ยนท่านิดนะ อายกดเลย ไม่รู้จักว่ะ กองหน้ามี skill เลี้ยงก็โอเคครับกองหน้าอยากได้เลี้ยงก็จริง แต่เล่นไปก็เริ่มจะเริ่มรู้หลักนะ คือบางทีเราก็ รีบกดยิงเกินไง พอตอนเริ่มเล่นใหม่ๆจะได้นิ นิสัย ยิงต้องยิงยังไงก็เข้าอ่ะ ให้มันเลยครึ่งครึ่งสนามไปสักนิดหนึ่งอ่ะ กดสั่งยิงได้เลย แต่มันก็ต่อบอลอีกสักหน่อยแล้วก็ยิง ยิงยังไงก็เข้า แต่พอหลังๆมัน ต้องไปเร็วกว่านั้นครับ <laughs> บางทีต้องไปเลี้ยง เลี้ยงหลบโกเลยถึงจะเข้า สีดามากดตรงกลาง ลูก้าโมดิต โอ้โหสีดาแล้ว ดานิเอลเวส คุ้นๆสามดาวไป บ๊ายบาย ลูก้าโมดิต เจ้าแห่ง killer pass ลูกโจร skill บางทีมันก็กะโหลกกะลาไปนะ แต่อย่างว่าจะให้แบบ skill เทพทุกตัวมันก็ต้องมีตัวกากบ้างไง เปิดพิฆาตโอ้ก็โยนธรรมดาแหละ อันเวสมันคุ้นๆไงเพราะช่วงเปิดบราซิลนี่เจอเยอะอยู่ ครับก่อนหน้านี้ก็มีแจกบราซิลครับ แจกถึงห้าดาวนะหนึ่งดาวถึงห้าดาว แต่บราซิลล้วนครับ ออกมาก็ดีครับ เควินซุดแม่นใครวะ ชื่อแปลกดี skill โยนอีก <laughs> ฉายาเขาสกัดทุกการเคลื่อนไหวครับแต่ได้ skill โยน ก็เซ็งดิ พี่ลึก ตุ้มมาดิ นั่นไงโอ้โห โมซุตโอซิลครับ โอ้ยจัด โอ้ยตำแหน่งถูกใจมากด้วย เห็นทีมผมแล้วผมหรือเปล่า ก็จัดประมาณนี้เลย ออกซ้ายออกขวาได้หมดครับ skill ดีๆหน่อยนะ skill เทพๆหน่อย ลูกส่งก็ยังดีครับ ส่งเทคนิคห้าเท่าด้วย ผมอาจจะส่งเลยแล้วใส่ยิงไปอีกอัน ใส่โมงก็ได้ รู้สึกว่าหลังๆบางทีก็ออกปีกแล้วเปิดก็โอเคนะ เพราะเวลาโหม่งมันจะได้ไปจ่อๆกับโกไง ส่วนใหญ่โกก็จะวิ่งสวนออกมาตัดบอลก็โหม่งสวนเข้าได้ แต่ถ้าโกมายืนนิ่งๆอ่ะมันจะออก skill แต่ถ้ามันวิ่งอยู่อ่ะมันไม่ค่อยออก ปัญหาใหญ่เลยโกออก skill เนี่ย <laughs> โอเคครับดูกันไป สุดยอด สุดยอดได้แล้ว ไม่ค่อยดู skill list เลย key man skill เนี่ยครับ อยากได้ที่แบบเพื่อนๆใช้กันได้ไง อีกตุ้ม อีกตุ้มกดไม่ออก ว้า อ่า อ่า <laughs> เริ่มโลภแล้วเริ่มโลภแล้ว แหมก่อนหน้านี้ตอนเริ่มเล่นใหม่ๆก็เปิดมั่วนะ เปิดกะตั้งตัวไงมีมีออกแต่โค้ดอะ สองสามดาวนี่ยังไม่โผล่สักตัวเลยนี่มาเขาให้การันตีสามดาวเลยนะเนี่ย คือถ้าชอบโอกาสทองแล้วครับ ที่จะตั้งตัวเสียงมามาไม่หายนะ บอคอร์ดอีกอะ เบียร์และบันคอร์ด ดูไปแล้วใช่ไหมไม่ดูอีกนะดูไปสองรอบด้วย เห็นตำแหน่งมันโอเคไง ตัวทำเกล world class สามดาว world class อ่ะอืมก็โอเค เราตั้งรับบ่อย ตอนนี้แบบอยากได้พวก skill แบบทำให้กลัวทำให้หลนลานอะไรพวกเนี้ยกองหน้ามันจะไม่ได้ไม่ออก skill ครับ วิงแบ็กว่ะถูกใจตำแหน่ง ดาวมาน้อยไปสามดาวส่วนใหญ่จะหา skill ดีๆแล้วไปเรียนครับ อย่างมีนักเตะไทยแจกเหมือนกันนี่สามดาวไอ้ประการด่านสุดท้ายเนี่ย เกาะแตกแล้วตัดบอลได้แน่นอนอ่ะ ก็เอาไว้เจอกับเทพๆครับนานี้ ปีกเมดูซ่าครับ เมดูซ่าคือเห็นแล้วแข็งเลยใช่ไหม <laughs> แข็งแบบยืนอึ้งอ่ะ เคยดูบอลว่าเอ๊ะมึงทำอะไรของมึงวะมึง ชาวบ้านเขาไม่ทำกัน ทำแตกต่างแล้วมันงี่เง่าด้วยไงถ้าทำแตกต่างแล้วแบบ เก่งแล้วมันสำเร็จอะก็โอเคทำแตกต่างแล้วมันงี่เง่าก็ไม่ไหวเอาตำแหน่งดี กดหน่อยดิกดหน่อยดิ เลี้ยงว่ะ ตุ้มหน่อยตุ้ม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  โอ้สี่ดาวเฟเรนี่สี่ดาวก็มีนะ ผมเห็นตัวห้าดาวว่าผม รู้สึกจะเอาเฟเรนี่ห้าดาวเป็นเพื่อนเยอะมาก ห้าหกดาวอะ มันอาจจะคนละปีกันเนี่ย คนละพศกัน มีคีรีสูงกั้นครับ skill ตัดบอล อันนี้ลดเทคนิค โอเค ตุ้ม เสียงขึ้นขึ้นลงลงนะรำคาญหน่อยแล้วกัน อาเบล อาเกวล่าไม่รู้จัก <laughs> แค่ได้ยินชื่ออยู่มีอยู่ในทีมด้วยเก่ง อ่าส่งไปแล้วใครรับก็ความ เหนื่อยจะเพิ่มขึ้น คือจะไม่เหนื่อยนั่นเอง บางทีก็ต้องเรียกให้แตกต่าง กดยากนิดนึง ถ้าเผลอๆก็จะว่ากันนะบางทีก็มองไม่ชัดเหมือนกัน อีกกี่ตัวเดียว อ่ะอีกสักห้าชุดอ่ะ ลุงนี้น่าจะออกไป ไอ้นั่นก่อน <laughs> เปิดเกมใหม่ก่อน เสียงมันน่ารำคาญมากเลย แม็กเวลในช่วงบราซิลออกเยอะมาก คาริมเบนเซม่าครับ คาริมเบนเซม่า ได้ skill เลี้ยงครับ กองหน้าก็ดีออกปีกได้ด้วย แม้แต่กองหน้าตัวหลักผมแม่งออกปีกตลอด เผลอมันออกปีก แต่ก็ดีอะมันทำให้แบบไปอยู่ตำแหน่งที่ยิงได้ไง ไม่มีใครประกบไง เปอร์เซ็นต์ยิงได้ก็เยอะ กาเบรียล บัก อักบาลาฮอ skill เลี้ยงธรรมดา ผมมี skill เลี้ยงของไอ้นั่นแล้วไง หัวฟูของทีมชาติอะ ลืมชื่อไปแล้ว ที่มันออกจะไปย่ำๆเขาหน่อยเนี่ย เด็กๆหน่อยรุ่นใหม่เนี่ย เหมือนเหมือนจะคุมอารมณ์ไม่อารมณ์ไม่อยู่เหมือนกันนะคนนั้น แต่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ พัฒนาไปหน่อยอารมณ์ เราเก่งแล้วไม่จำเป็นต้องไปเอาคืนเขาไง ส่วนใหญ่ก็เห็นแหละ แต่บางทีก็เห็นแล้วนะบางคนก็เริ่มติดแอคละ เราดูท่าทางในสนามไง บางทีก็ เฮ้ย เรารู้ว่านายเก่งอะแต่ไม่พอไม่ต้องไปแบบ คนอื่นมันไม่ใช่ว่าต้องมาตามใจเราไง บางทีกรรมการมันก็โง่ได้ก็ไม่ต้องไปไฟกันมันหรอก เล่นไปครับ ตั้งใจเล่นไป หลุดเกมไปอีกแล้ว กำลังเพลินเลย ไฟมันรัวๆแล้วครับ ก็ไม่แปลกอะไร ก็ตรงที่ไฟมันเข้าก็ ปุ่มโฮมพอดี บางทีก็อาจจะมีรั่วๆออกมาบ้าง อ่ะมาอีกตัวละ ไม้ครบพอดีนะจะได้ตีบวก แฟนเดวิล คุ้นๆจังเลย เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูแล้วกัน เยอะป่ะ แยกเป็นสามคลิปอะไม่หมดหรอกครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมไปไล่ รอรีเพื่อนหลัง อืมซานโดโอ้ยมีแล้ว <laughs> ฟาร์มจนครบเลยด้วย มีแจกครับ อยู่ในทีมด้วย สุริยาเคลื่อนเคลื่อนขวาง ช่วงบราซิลไง เขาก็แจกให้ฟาร์มต้องหลายตัว เปิดผ่านเลย skill มันจะเป็น skill ตัดบอลครับ จ่ายบอลมาแล้วก็ยื่นขาไปขัด ช่วงแรกๆมันขัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ขาไม่ถึงขา ขาสั้นไป หลังๆก็โอเค ติดบ้างไม่ติดบ้าง skip จอร์แดนแฮนเดอร์สันครับ ตำแหน่งมันดีดูหน่อยลูกส่งพักฟื้นครับ ผมไม่ค่อยเน้นส่งเท่าไหร่ ผมเน้นเลี้ยงกับยิง แต่บางทีอาจจะต้องเปลี่ยนนิสัยตัวเองด้วย โอ้โหลิเวอร์พูลมาล้วนเลยแพ็คลิเวอร์พูลไงนะ ก็เล็กน้อยนี่ขายแน่นอนครับ ปีเก่าๆไง มันก็เก่งได้แค่นี้แหละ เริ่มอยากเปิดจะเยอะแล้วครับ หมายถึงเปิดไปดูข้อมูลนักนักนักเตะนะ เพราะแต่ละตัวบางทีก็ไม่รู้จักเลยอะ เอ้ย ไม่เคยเปิดได้ในเกมเลย อเล็กซ์นี่เคยเป็นเซนเตอร์ตัวหลักครับตอนเริ่มเล่น skill กระแทกครับ เคยติดด้วยสามทีติด แต่กระแทกเขาไม่ลง <laughs> พอ skill ติดปุ๊บมันก็ไปเบียดตุ้ง มันก็วิ่งตามไปเบียดอีกตุ้ง สามตึ้งครับ อัดเขาไม่ลง หลังจากนั้นก็ได้ตัวใหม่มาก็ดองเลยครับ อะไรมันจะอ่อนแอขนาดนั้น เลี้ยงสามเท่าครับ สามดาวมันก็เป็นสองเท่าใช่ไหม สี่ดาวก็สามเท่า ห้าดาวก็ห้าเท่าเลย บางทีอาจจะต้องดู skill lead บ้าง ซาโก้ sweeper world class มี skill มี skill ชนครับ แต่สดชนเฉพาะสายใช้งานยากครับ คือธรรมดามันก็ไม่ค่อยติด skill อยู่อยู่แล้วแล้วไง แล้วมาเจออย่างนี้ก็ต้องตามสายตรงสายก็โอ้เวียนหัวเลย ขออีกตุ้มดิ อีกสองรอบนะครับ รอบนี้รอบแรก อย่าโหลดนาน ใจไม่ดีเลย สตุดแมนครับดูไปแล้ว ความจำดีนะผมเนี่ย โลอิกเลมี่ครับ คุ้นๆเข้าไปดูหน่อย โอเคครับ ช่วงนี้ตั้งรับบ่อย แต่โอกาสปานกลาง ขอให้มันออก skill ครับ เคยเจอมันออก skill เหมือนกัน ตอนเลี้ยงหลบโกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเอา skill Fox in the box อะไรนะ <laughs> คือวิ่งเข้าโกเลยก็ได้ไงนาทีนั้น แม่จะมาติดอะไรนาทีนั้น ดิเอโกโลเปส โกนี่ต้องดูครับ โอ้กันเฉพาะสายอีกแล้ว ข้ามไปเลย ดาวต่ำด้วยไง แกลลี่เคฮิลแบบถ้าเป็น ป้องกันสายพาวอะไรเงี้ย ถ้าสายพาวยิงมาเซฟได้แน่นอนเนี่ย เออ น่าใช้ แต่นี่เซฟเพิ่มได้แค่ปานกลาง โอ้โก เอ้ย ตัวนี้เคยดูไปแล้วมั้ง เดี๋ยวดูอีกรอบก็ได้ เนโต้ เฉพาะสายแล้วก็ขายกินครับ ปานกลางเองด้วย สูง สูงมากอะไรพวกเนี้ยจะโอเคอยู่ โอเคอีกรอบ เดี๋ยวไปฟาร์มต่อครับ เราเจอกันใครชอบแจกลองเล่นอยากลองเปิดขำๆดูก็ได้อะ ลองหัดเล่นแล้วเปิดขำๆดู ถ้าได้ห้าดาวเทพๆก็ เล่นต่อ ไม่ได้เทพๆก็เลิกไป มารอบสุดท้ายไม่มีอะไรเลย ไม่รู้จัก ลูกโจรเคาน์เตอร์ครับ โอเค damage มากด้วยใช้ได้ ใช้ตั้งรับครับ ตั้งรับบ่อยด้วย แต่ไม่ไม่ได้เอาและลงเล่นหรอก <laughs> นอกจากจะเปิดได้ครบห้าตัวเงี้ย เราจะรวมร่างและ อีโอ ขึ้นไปครับ โลภไง กะตีบวกเต็มๆไง โอ้ยงกัด เบโต้ เบโต้เมื่อกี้มีสี่ดาวไม่ใช่เหรอใช่ปะ แล้วนี่สามดาว บางทีก็งงนะ แต่เนี้ยเอาเวส มันจะเปิดไปแล้วนะ โรบินโย อีกรอบไปกัน มันยังฟาร์มได้อีกสองวันครับ แต่ถ้าเพิ่งเริ่มเล่นฟาร์มไม่ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้หรอก โอเคครับ รอบสุดท้าย มาโผล่มาสามดาวเลย อ่ะดูหน่อยดิ เห็นชื่อมันคุ้นจัง skill เลี้ยงธรรมดา โซโลมอนคารู เคยอยู่ทีมไหนมาก่อนวะคุ้นๆปานกลาง โอเค ได้ skill มาเยอะเลยว่ะ วาเลนเซีย แต่มันไม่ดีกว่าของเก่าที่เรามีครับ ยื้อชีวิตนี่น่าจะตัดบอลครับ ไม่น่าใช่ skill ชน ถ้าเป็น skill ชนก็ดีนะ กด วาเลนเซีย เควิน มิเลลัส เลี้ยงตะลุยกาด บุกซ้ายบุกขวาไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มีเกเรตเบลด้วย แต่ไม่ค่อยเล่นขนาดนั้นไง เหมือนจะดูไปแล้วครับดูอีกรอบแล้วกัน ตัดบอลเพิ่ม defense gauge ครับ ความหวังสุดท้าย คารูไมอันครับ สปัตต้า อีกทีแล้วกัน อ่ะ แถม <laughs> อยากให้ห้าดาวปิดท้ายไง จะยี่สิบนาทีแล้วครับ เปิดจนเพลิน โอ้ ปวดหลังแล้ว มันไม่ได้เฮเลยไง นั่งอุดอู้อย่างเดียว เปิดมาก็สามดาว เปิดเยอะไปหรือเปล่า เชอร์นาโกเตเลส เคยดูอยู่ในว่า skill อะไรวะ skill เปิดธรรมดา สงสัยต้องขายพวก skill level ต่ำๆ บางทีก็ไม่ต้องดองไว้ก็ได้มั้งนะ เพราะเดี๋ยวมีอีเวนต์คราวหน้าเดี๋ยวก็เปิดได้เองอะ ลามีเลส มันจะดูไปแล้วนะ เลี้ยงธรรมดา โอ้โห คนนี้ต้องดูครับ แปลกมาก <laughs> สีสันสดใส โอ้ skill ธรรมดามาก บาคารี่ซันย่า เออ ฟาบินโญ่อะ คุ้นๆนะ ตำแหน่งดีด้วยครับ แต่ก็สามดาวแล้วนะ วิกตอร์ วาเดส ปัดมือเดียว โอเคครับ อันนี้ก็ ออก skill ก็ลดเกรดเขาโกตะโกผมเทพแล้ว มีทั้งเพิ่มเกรดตัวเองก็ลดเกรดเขา อ่ะ อีกรอบหนึ่ง เราเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดทิ้งท้ายกันอีก เลว่าอันนี้ก็เก็บไว้อยู่นะ จอร์แดน เอเดอร์สันครับ ดูลิเวอร์พูลหน่อยครับ ตำแหน่งดีด้วยครับ ลูกส่งพักฟื้นครับ ส่งไปฟื้นความฟิต เอ้ย ฟื้น stamina เปล่า กูเทเลส หมดสต็อกเลยเหรอ อีกที อีกที แสดงว่ามันจะออกแล้วครับ ว่ามันกากซะขนาดนั้นนะ ควรจะออกตานี้ละ หรือไม่ก็มันหมดโควต้าของชั่วโมงนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย เพอเจอไปเลยครับ มาเลย ตุ้ม ตุ้ม โอ้ สามดาวมาเลยว่ะ สี่ดาวยังน้อยเลยว่ะ หมดโควต้าของผมแล้ว เดียโก้โกดิน อักพลฮอดูไปแล้วนะ น่าจะมีสมุดสะสมบอกนะว่าขาดอะไร อันอัญชลีโค คนไทย จะบ้าเหรอ ตำแหน่งเล่นได้กากมากครับ นายเจลโดยยอง อเล็กซิส ซานเชส ตำแหน่งได้ดีมากครับ skill เลี้ยงก็โอเค ไม่มาว่ะ โอเคพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ดูรอบต่อไปแล้วกันครับ ว่างๆก็ไปลองเปิดเล่นก็ได้นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ